สาม
สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้พี่โยมาหาเย็ด
จริงเหรอครับ วิ่งอีกแล้วเหรอเหนื่อย ไม่ต้องวิ่งได้ไหมอ่ะ
หนูเคยเนี่ยเป็นฉันอยู่ที่ตรง
พูดว่าอะไรนะ
อะไรเรียนที่ลูกเคยเห็นแต่ว่า อันนี้ แต่ตรงนี้ที่ลูกมายิ่งถอมกันนะ ที่ยายบอกว่าใครนะก่อนมาถึงยาย
นี่คืออะไรละอัน
เอ็ดที่ยูค่ะไปกิน
ใช่ค่ะคือเห็นที่เราฆ่าไปกินนะคะเยี่ยมนะ อันงั้นเดี๋ยวเรามี่เคยนี่อันมี่จำได้แล้วมี่เคยเห็นเห็ดอยู่ตรงนึงเดี๋ยวไปไหม ตามมี่มาปะ
ตรงไหนอ่ะ
ตามมา
มาดู
เฮ้ย เกือบเหยียบไปแล้วใช่ไหม ตามมี่มาสิรู้เหรอว่าอยู่ไหนอะ
อันก่อนยกมาขอโทษกันอ่ะ
หืม รู้เหรอว่าอยู่ตรงไหนตามมี่มาสิ ตามมาเร็ว พี่อ้านตรงนี้
โอ้นะแต่ตรงนี้ที่เราเคยเข้าไป
อืม
จริง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดูก่อน ไหน
เดี๋ยวที่เราเคยเข้าแต่ที่เราเข้าจริงเนี่ย
อ๋อนี่ใช่ค่ะแต่มาดูแกะเถอะไป เป็นไรหรอ ไป
เอมี่
หืม
เอมี่อยู่ที่บ้านหนูจำที่เดียวอ่ะ โอ้หนาเลย
ตามมี่มานี่สิมันมี
โอ้ หนาเย็ดเลย
ตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะเพราะเราเดินหลายรอบจริงไหม เฮ้ยอ้ามไปตรงนู้นสิเดี๋ยวมีถ่ายรูปให้
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
มายืนตรงนี้มา หนึ่งสองสาม ไปเอาอีก เอาตรงนี้เอาตรงนี้หนึ่งสองสาม น่ารักอ่ะ อุ้ยเจอเห็ด เห็ดจิ๋ว
อยากครับผมนะครับผม
เดี๋ยวหยิบนะ
อยากครับผมนะครับผม
อ้ามไปเอาไม้ไม่เขี่ยไปหา
คือน้องครับ อ๋ออันนี้คือเบบี
ห้ามเหยียบนะไปเลย
อันนี้คือเบบี
ใช่ อุ้ยอัน ในนั้นมีไม้เยอะแล้วมันไปหยิบมาเลย
เอมี่ทำไมยังขับนะ
มีดูให้เราไม่มี ใช่มีไหม เฮ้ยมี จะเข้าไปเอาเหรอ มีนะไม่เห็น ไม่ต้องเอาหรอก
อันนี้เหรอ
เออเร็วๆ
เออมัน
เราเล่นมันตายแล้ว ตามมี่มาเดินมาก่อน
อันนี้หนูจะไม่เอา
<laughs>
เนี่ยเยอะจังอ่ะจนเจี๊ยบค่ะมันฆ่ากันอ่ะ
อ่ะ
มันฆ่า
เอ้ย มันหายไปแล้ว
จริงเหรอ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยดูดิ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หายไปแล้ว ไป
ไม่ต้องอย่างแน่นอนหนู